ทุเรียนห้าปี เหมือนกับสวนละปูนเหมือนกันครับ นะฮะ เจ้าของสวนบอกว่าแหม ประมาณเดือนหนึ่งนะครับตอนนี้เดือน มิถุนายนนะครับ แปลว่าประมาณกรกฎาคมนี้ก็จะเริ่มเริ่มแก่ พร้อมจำหน่ายนะครับ สวนทุเรียนอำเภอแม่วางครับ นี่ครับ บางลูกก็ใหญ่นะบางลูกก็ ยังน้อยอยู่ เพราะว่าเนื้อที่ สวนนี้ ยี่สิบห้าไร่นะครับ แล้วก็ปลูกทุเรียน หลายรุ่นเหมือนกัน มีทุเรียนประมาณ ห้าร้อยกว่าต้นนะแต่มันจะมีอยู่หลายรุ่นนะ นี่ครับ สวนทุเรียน อำเภอ แม่วางครับ เพราะว่าก่อนที่จะมาปลูกทุเรียนแถวนี้ก็จะเป็นสวนซักนะครับแต่เปิ้นก็ ล่มต้นซักออกไปแล้วก็มาปลูกทุเรียน ได้ ห้าปีนะครับแต่ว่าทุเรียนนี่ก็จะ เป็นปีที่สองที่เริ่มให้ผลผลิต แบบนี้นะครับนี่เป็นมีการ ดึงกิ่งมันตัว นะครับ ใช้เชือกฟางในการดึงกิ่ง ระหว่างแถวก็จะมีปลูก ต้นกล้วยนะครับเป็นห้องว่าเป็น ปีเลี้ยง นะปีเลี้ยงต้นทุเรียน ก่อนตี ทุเรียนจะใหญ่แบบนี้นะเพื่อจะปลูกต้นกล้วยนะครับดูว่า ต้นกล้วยจะ มีหลายรุ่นแล้วนะครับ นี่ก็เป็นต้นทุเรียน ความสูงก็ประมาณ น่าจะ สิบกว่า เมตรนะครับเกือบ เกือบสามเมตร ติดผลนะครับ เป็นปีที่สองแล้วนะครับ ทุเรียนอำเภอแม่วาง มันก็มีระบบ ระบบน้ำนะครับสปริงเกอร์ บางบางลูกก็หล่นมา เหมาะมาแน่ใจว่าเป็น ตั้งใจที่จะเด็ดลงก็ครับ เป็นลูก ลูก หน่อย อ่ามีดอกด้วยครับกำลังมีดอกก็มี แสดงว่ามันมีหลายรุ่น นะครับ ทุเรียนอำเภอแม่วาง เชียงใหม่ครับ นี่คือพื้นที่ที่เปิดปลูกทุเรียน ระหว่างแถวทุเรียนก็จะมีต้นกล้วยครับ อ่าบางต้นก็ยังน้อยอยู่ก็ว่า มันก็มีตายพ่องนะครับแล้วก็ยังมีปลูกแซมพ่อง อ่าตอนนี้ก็ประมาณสักสิบเมตร ห้าหกเมตรนะครับ อ่ายังบ่ติดลูกเดียวต้นน้อย อ่าแต่ต้นนี้ติดลูกแล้วครับ ปีที่ผ่านมานะครับปีสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะ มาได้เอาไปขายที่ไหนเลยนะครับมีคนมาแอลแล้วก็ ขายผลผลิตในสวนนี้เลยนะครับ พื้นที่ประมาณยี่สิบห้าไร่ ต้นทุเรียนประมาณห้าร้อยต้น ได้ผลผลิตนะครับภาคเหนือบ้านเฮา เจียงใหม่ลำพูนนะครับ ปลูกทุเรียนได้ผลแล้ว ตั้งเจียงไฮ้เจียงไฮ้ก็มีนะครับที่ได้ข่าว แต่หลายหลายพื้นที่ก็น่าจะเริ่มปลูกกันนักแล้วครับ บางพื้นที่ก็มีการทดลองเนาะ ตายไปพ่องนะครับปลูกหลายรอบก็ตายทุกรอบก็มี นะครับ นะครับ แต่ส่วนนี้เป็น ได้ผลผลิตแล้วนะครับสวนทุเรียน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ครับ